วันนี้นะครับผมจะมาผสม น้ำหมักนะครับผมพ่นนะครับผม 1 ลิตรครับ ถัง 20 ลิตรครับ นี่นะครับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับผมสนใจติดต่อได้ทางไลน์นะครับผม น้ำหมักนะครับผมน้ำหมัก1 ลิตรต่อน้ำ10 ลิตรนะครับ วิธีการพ่นนะครับเดี๋ยวเราจะพ่นลำต้นนะครับ แล้วก็พ่นอ้อมนะครับ ประมาณนี้นะครับ